สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้บ่ได้ตึกสะดุ้งค่ะพี่น้อง มีแต่ปลาน้อยโพดมื้อนี้เลยพากันเข้าป่า เข้าป่ามาหาเห็ดรอบสุดท้ายค่ะพี่น้อง รอบสุดท้ายของปี บ่รู้ว่ามันจะได้บ่ ติดตามไปนำกันค่ะ มาสามคนค่ะ มากับหลานกับเอื้อยค่ะ ไปไสละบุเอื้อยเพิ่นก็ได้ เข้าป่าละหมุนลิบๆ โลดค่ะ คือว่ามื้อน่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชงจะบ่หมานปานใดดอกค่ะ บ่โชคปานใดดอก
ปะค่ะพี่น้อง
รอบสุดท้ายละ มาเลาะเบิ่งซื่อๆ เพื่อยามมัน
ประเทศนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งรอบสุดท้ายของปีแล้วค่ะ ติดตามไปนำกันค่ะ นี่คุณในดอกหนึ่งว่าแม่นบ่น่ะ น้องสุกแล้วค่ะ มาพ้อเห็ดละโงกเหลืองค่ะ เอามาเอาแล้ว ปาดตีน นี่ค่ะ ก็ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะ
จับตาจับมาดิ
นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่คักค่ะ ค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นค่ะพี่น้อง โอ้ย ไปเบิ่งทางนั้นค่ะ
ไปเข้าไป
นี่ค่ะพี่น้อง ทางนี้เอื้อยเก็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางพี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่เนี่ยค่ะ เหลืองๆ นี่ค่ะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ กำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แม่นหมดเลยค่ะ ต้นอยู่นำใบไม้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
เลยค่ะ โชคแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ
ยิ้มเอาเถอะ
นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกงามค่ะ ปาดตีน นี่ค่ะพี่น้อง ซุ้มนี้อยากบานแน่ละค่ะ
จะเฒ่าแล้ว
อันนี้อยากบานแล้วพี่น้อง อยากบานแล้วค่ะ ปาดตีนอยู่ค่ะ อันนี้เนี่ย นี่เฒ่าแน่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นอีกค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
นี่เป็นไข่อยู่พี่น้อง เป็นไข่อยู่ค่ะ เอาปาดตีนใส่น่ะ นี่ก็เป็นไข่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซุ้มนี่เป็นไข่อยู่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะกระตาเฮาเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกคัน ไปหา เห็ดพวงหมูพี่น้อง เห็ดหยังก็สิได้เอาละค่ะมื้อนี้วันรอบสุดท้ายของเห็ดออกแล้วค่ะ อันนี้อยากเทาแล้วเด้อค่ะพี่น้องอันนี้อยากเทาแล้วค่ะก็สิบ่เอาดอกค่ะ ไปค่ะลุ้นกันต่อค่ะ เห็ดเพียงหมูพี่น้องกระแซ่บคือกันค่ะตะไคร้เห็ดพุงแลน เอาไหม ปาตีนเนาะ เอาไปแกงใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง ได้เห็นหนังก็สิได้เอาเห็ดนั่นละค่ะมื้อน่ะ เพราะว่ามันรอบสุดท้ายของเห็ดแล้วค่ะ ปีหน้าพุ่นละบัดนั้นพี่น้องเห็ดค่อยสิออก นะคะพี่น้องลุ้นกันไปค่ะว่าจะมานว่ามื้อน่ะสิพอได้แกงบ่ค่ะ พี่น้องพอแล้วค่ะ เห็ดทาน กำลังเกิดพี่น้อง นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ไปเบิ้งอีกค่ะพี่น้อง
น้ำหมัก
เห็ดดินค่ะพี่น้องดอกน้อยๆ
เฮ็ดมีคือดอกน้ำงาม
ไปค่ะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้อีสานหาแนวกินเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำค่ะ ไปค่ะพี่น้องลุ้นกันต่อไปค่ะ
เอาเลยบ่มา
เห็ดดินเทาพี่น้อง เห็ดดินเทาค่ะ ตัวกิ๊กพี่น้องดอกน้อยๆสามดอกสามดอกสี่ดอก
ขาใหญ่
นี่ค่ะ พี่อีกค่ะ ตัวขามันใหญ่เนาะ โอ้อยากออกเลยพี่น้อง น้อยๆก็อยากออก
ขาใหญ่แต่ว่า
แต่ว่าขามันอยากใหญ่แน่อยู่พี่น้อง
เห็นปะ ดอกน้อยๆแต่ขาใหญ่ อ่าฮะ อย่ามันมุน
นี่ค่ะพี่น้อง
จะมันอยากออก
เห็ดปวกจิกค่ะเดี๋ยวหาเบิ้งอีกก้อนว่ามันสิมีอีกบ่พี่น้องหาเคลียร์เบิ้งอีกก้อนค่ะ
หาเบิ่งอยู่ป่า
เห็ดหนวดค่ะ นี่พี่น้องเห็ดหนวดค่ะ เดี๋ยวสิใส่แกงใส่กันพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องรุ่นน้ำกันไปอีก มันจะยังมีอีกบ่ค่ะเห็ดรอบเนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆเนาะแห้งๆก็ได้
ดอกน้อยๆค่ะมันแห้งมันแรงหมดละ กระตากับเอาออกไปใช้แล้วบ่ค่ะ
ไปค่ะพี่น้องจังไดก็ฝากในเด้อค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ส่องอีสานหาแนวกินนะคะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะกระต้าได้สนะ
กระตามันเอาออกไปแล้วค่ะ